สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาชวนเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เป็นไก่ย่างสมุนไพรที่ใครๆหลายคนก็อยากจะลิ้มลองรสชาติกันนะคะ สมุนไพรที่เราเอามาใช้วันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ หั่นให้เรียบร้อยประมาณห้าต้นค่ะ ต่อด้วยกระเทียมประมาณสิบกลีบ แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ ประมาณหนึ่งกำมือ ตำให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตำประมาณนี้ ต่อจากนั้นเมื่อล้างไก่สะอาดเรียบร้อยแล้ว เรานำเครื่องปรุงทั้งหมดที่ตำเมื่อกี้ลงไปเลย ลงไปพร้อมด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หยอดลงไปเลยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสค่ะ ผงปรุงรสนั่นเอง ประมาณสองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน ซอสเห็ดหอมค่ะ ซอสเห็ดหอม ช้อนครึ่งก็พอนะคะ และต่อด้วยเกลือประมาณสองช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญขั้นตอนก็คือตอนนี้ ไก่หนึ่งตัวกับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว ปีกคอ รวมไปถึงขา ทั้งด้านนอกด้านในนะคะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณสิบห้านาทีเมื่อเรียบร้อยแล้วเรานำมาใส่ไม้เพื่อที่จะเตรียมย่างกันเลยค่ะ เอาล่ะทุกคน ไก่ของเรากำลังจะบินแล้วนะคะ กางปีกออกทั้งสองข้างเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เพื่อไก่ของเราจะได้สุกทั่วตัวค่ะ วันนี้เสียดายนะคะ ซื้อไก่มาไม่มีหัว ถ้าได้หัวมาทั้งตัวเนี่ย สวยเลยทีเดียวค่ะ ต่อด้วยมัดขาไก่ทั้งสองข้างเลยนะคะ พยายามมัดให้แน่น ในขณะที่ไก่กำลังย่าง ถ้าเรามัดไม่แน่นไก่อาจจะหลุดร่วงลงบนเตาถ่านได้ค่ะทุกคน เมื่อเรียบร้อยแล้วลองเช็คดูนะคะว่าไก่ของเราที่มัดไว้แน่นหรือเปล่า ลองกางดูค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราลงเตากันเลยค่ะ การย่างไก่แบบนี้นะคะ พยายามให้อยู่ห่างเตาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอีกอย่างถ้าสมมุติไฟแรงเกินไก่ของเราก็จะไหม้ไวนะคะ หมายถึงด้านนอกของตัวไก่จะไหม้ก่อนไก่จะสุกนะคะ พยายามดูตลอดเวลาเลยค่ะ คอยพลิกคอยดูนะคะ มิฉะนั้นแล้วไก่ของเราจะไหม้และไม่สวยค่ะ เราต้องวางห่างจากเตาให้พอประมาณนะคะ และคอยพลิก อย่าให้ไหม้จนเกินไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน ไก่ของเรากำลังสวยเลยนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หอมหอม หอมตะไคร้มากเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญก็พยายามพลิกนะคะ หมุนด้านข้างด้วยค่ะ ไก่จะได้สุกทั่วตัวนะคะ เมื่อย่างไปสักพักหนึ่งเราก็ต้องลองเอาไม้จิ้มดูนะคะ หรือเอามีดปลายแหลมลองจิ้มดูว่าไก่ของเราสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกเราก็เอามาย่างต่อจนสุกค่ะทุกคน ไก่ย่างของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สำหรับเมนูไก่ย่างสมุนไพรวันนี้นะคะ ทุกคนน่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ อยากให้เราทำเมนูไหน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ